เด็กหญิงยิหวาไซตระกูล นางสาวมิเชลเบอร์แมน นายจิตภานุกลมแก้ว
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเธอจะอยู่หน้าคิวนะ เดี๋ยวไปซ้อม ไปซ้อมหลังสุดหลังสุด
ได้ได้ ก็ตรงนี้แหละครับพี่กอง
ใครพาน้องไปหน่อย
ใช่
ต่อชาติพุทธห้าต่อ
นางสาวสิรินรัตน์ วิทยภูมิ นายชนาทิพย์โพทองคำ นายยุทธนาเปื้องกลาง นายบารมีชำนาญกิจ นายสรวิทย์บุญมาก นายปวันรัตน์ อัศวธนาพงศ์ นางสาวลินพิตาจินดาภู นางสาวกันนรันวงศ์ขจรไกล นางสาวลาพิศรา อินอินทรสูตร นายธาราธิภา
เสร็จปุ๊บพี่ก้องจะไปต่อตรงนู้นใช่ไหมโอเค
เต้คล่องเชียวนะ
สองสอง ทีนี้ฉายฉาย